สวัสดีครับทุกคนมื้อนี้ตื่นเช้ามาพวกเราก็เฮ็ดกับข้าวกินไปโรงเรียนอีกตามเคยนี่แหละครับ
ไข่เจียวทอดกินไปโรงเรียนครับ ไข่เจียวกุ้งครับใส่กุ้งนะครับ
หน้าบูดบูดนี่เพิ่งตื่นครับก็เลยหน้าบ่ยิ้มแย้มเป็นไรครับ
เลยครับ
<laughs> ก็อยากเฮ็ดเองเหมือนเดิมล่ะครับ กับข้าวกับน้ำนี่
เนี่ยครับ
ก็สมชื่อว่าคนขยันน่ะนะ <laughs>
นะครับกินข้าวเช้าไปโรงเรียนเหมือนเดิมครับบ่มีหยังเปลี่ยนแปลงครับ ทักทายทุกคนก็ไปโรงเรียนซื่อๆนี่แหละครับ ปากแตกปากบวมบ่ทันได้เซาอยู่ครับ แต่ก็บ่มีอิหยังหลายหรอกครับแต่ละมื้อแต่ละเว็นครับ อันนี้นะครับตื่นขึ้นมากินข้าวไปโรงเรียน เลิกเรียนมากินข้าวกินข้าวแล้วก็นอนครับนอนขึ้นมาแล้วก็ตื่นครับเฮ็ดเวียกก็ช่วยแม่เฮ็ดนิดหน่อยครับ ตามประสาเด็กน้อยคือบักหลานี่แหละครับ กะโทรศัพท์ก็เล่นแหน่โทรทัศน์ก็เบิ่งแหน่ครับ กับหมู่ก็เล่นคือกันครับ
นะครับ
จริงๆกับข้าวนี่แม่เฮ็ดให้กินก็ได้นะครับ แต่ว่าบักหลาน่ะอยากเฮ็ดเองครับ
บักหลาเก่งแม่นบ่ แซ่บบ่
กินอิหยังก็แซ่บกินกับหยังก็แซ่บครับ เขาเอิ้นว่าเด็กน้อยเจริญอาหารครับ พวกเราขอตัวกินข้าวไปโรงเรียนกันนะครับบ๊ายบายครับนี่วันศุกร์แล้วนะครับมื้ออื่นหยุดเรียนครับ